เป็นโบสถ์ที่มีจำนวนแท่งออร์แกนอันนี้ครับ มากที่สุด ในทวีป europe นะครับ ใช้เวลาในการสร้างทั้งหมดประมาณเป็น100 ปีเลย ผู้ชายคนหนึ่งนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานในการประพันธ์เพลงในเรียกว่าใน europe เลยดีกว่านะครับมาถึงโซนขนมนะครับที่ถ้าใครมาออสเตรียแล้วอยากซื้อของกลับไปฝากนะช็อกโกแลตโมซาร์ทนี่ก็เขาก็จะมีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับในซูเปอร์ร้านเก่าแก่นะครับอาจจะเป็นร้านแรกๆนะที่ทำ ชนิเซลนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะว่าร้านนี้เป็นร้านยังไงนะครับแล้วก็ชื่ออะไร ตอนนี้เราอยู่หน้ามหาวิหารประจำกรุง vienna นะครับเรียกว่าเป็นโบสถ์นะโบสถ์สไตล์นิกายโรมันคาทอลิกนะครับเป็นโบสถ์ที่มีประวัติยาวนานมากนะครับ มีประวัติมาตั้งแต่ช่วงสมัยศตวรรษที่8นะครับ แต่ว่าเพิ่งมาสร้างทับเมื่อช่วงสมัยศตวรรษที่13นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการสร้างทั้งหมดประมาณเป็น100 ปีเลยครับซึ่งค่อนข้างนานเลยนะจริงๆโบสถ์พวกนี้ก็ใช้เวลาในการสร้างนานอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขาต้องอาศัยแรงศรัทธาจากเหล่าชาวบ้านนะครับรวบรวมเงินนะครับในการ ที่จะมาสร้างโบสถ์หนึ่งโบสถ์ให้สำเร็จนะครับก็ช่วงระหว่าง100 ปีในการสร้างที่ผ่านมานะครับ มันก็เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านทางสถาปัตยกรรมนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในก็จะได้เห็นนะครับว่าภายในเนี่ยจะตกแต่งเป็นแบบสถาปัตยกรรมมีแบบผสมผสมกันนิดหน่อยนะครับแต่ว่าสวยสวยเลยยิ่งใหญ่มาก แล้วก็จะมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะ บอกเลยว่าสุดที่สุดในทวีป europe เข้ามาในโบสถ์เซนต์สเตฟานเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สังเกตได้นะว่าภายในเนี่ยจะเป็นการตกแต่งสถาปัตยกรรมสไตล์โกธิกผสมกับ อย่างอื่นนิดหน่อยนะครับ คือต้องบอกว่าประวัติคร่าวๆของโบสถ์เนี้ยก็คือ สร้างมาตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ 13 นะครับ ซึ่งใช้เวลาสร้างเนี่ยเป็น100 ปีเลยนะแล้วก็ระหว่าง100 ปีที่เป็นการสร้างมาเนี่ย ก็มีศิลปะแขนงอื่นนะครับเข้ามาแทรกเนี่ยเช่น ตรงนี้นะครับ เราก็สังเกตได้ว่าเป็นบาโรกเข้ามาแซมนะครับ ก็จะเป็นโบสถ์ที่สวยอีกโบสถ์หนึ่งนะครับที่มีศิลปะผสมผสานกันนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความพิเศษมากๆของที่โบสถ์นี้นะครับ คือปกติโบสถ์เขาก็จะมีออร์แกนที่เอาไว้เล่นเพลงใช่ไหมตรงข้างบนเนี่ยครับ คือโบสถ์เซนต์สเตฟานเนี่ย เป็นโบสถ์ที่มีจำนวนแท่งออร์แกนอันนี้ครับ มากที่สุด ในทวีป europe นะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามากที่สุดนี่หมายถึงว่ากี่ชิ้น เป็นหมื่นชิ้นนะครับ <laughs> เยอะมากๆเลยนะครับใน europe เยอะที่สุดใน europe นะครับ ยังอยากรู้เลยว่าเปิดแล้วเป็นยังไงนะครับ อลังการมากข้างใน สเตนกลาสก็น่าจะเป็นช่วงศตวรรษที่ 19 นะครับ โบสถ์นี้ก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่มีความสวยที่สุดหนึ่งในโบสถ์ที่สวยที่สุดใน europe เลยนะครับ สวยจริง ตอนนี้เขามีพิธีอยู่นะครับ ด้านข้างๆของโบสถ์นะครับ ก็จะมีบริการหนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาใช้ได้นะครับ ก็จะเป็นนั่งรถม้านะครับ มีน้องม้าอยู่2ตัว พาเราเที่ยวรอบๆบริเวณนี้นะครับ แพ็กเกจเขาก็จะมี3แบบนะครับ มันก็จะขึ้นอยู่กับระยะทางแล้วก็ระยะเวลาความนานนะครับ ในการนั่ง เริ่มต้นที่55 ยูโรนะครับ แล้วก็เป็น 90 แพงสุดจะเป็น 120 นะครับ นั่งนานเลย นี่ นิ่งมาก น่ารักเลย ถ้ากำลังหาซิมนะครับ เวลามาเที่ยวที่ vienna นะ ที่ตรงข้ามโบสถ์เซนต์สเตฟานนะครับ ก็จะมีร้านขายซิมอยู่นะครับ ชื่อว่า 3 นะ มารอบนี้เราก็ซื้อที่นี่เหมือนกันนะครับ มันจะมี 2 แบบนะครับ ที่มีหลายแบบแหละ แต่ว่า 2 แบบที่เหมาะสมกับพวกเราก็คือ 20 กิก 20 ยูโรครับ แต่ว่ารอบนี้เราเลือกเป็น 30 ยูโร Unlimited ครับ แล้วก็เขาก็จะให้จ่ายเพิ่มอีก 10 ยูโร ค่า Activate กับค่าซิมนะครับ ทั้งหมดก็จะเป็น 40 ยูโรครับ ติด Unlimited ใช้ได้เดือนหนึ่ง ค่ายนี้ค่อนข้างเร็วเลยนะ ครับ ตอนนี้อยู่ด้านหลังของโบสถ์เซนต์สเตฟานแล้วนะครับ จากตรงนี้ไปประมาณ 50 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบ้านของผู้ชายคนหนึ่งนะครับ ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานในการประพันธ์เพลงในเรียกว่าในยุโรปเลยดีกว่านะครับ คนคนนั้นคือโมซาร์ทนะครับ โมซาร์ทนี่ประวัติคร่าวๆก็คือเขาเป็นคนเกิดที่ซาลซ์บวร์กนะครับ แล้วก็มาช่วยงานที่โบสถ์ เซนต์สเตฟานเนี่ยครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ เราก็เลยได้อยู่อพาร์ตเมนต์นะครับที่อยู่ไม่ไกลจากโบสถ์เนี่ยครับประมาณ 50 เมตร เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูนะครับ หลายคนคงจะรู้จักนะครับ รู้จักดีเลยโมซาร์ทกับผลงานที่เขาเคยผลิตออกมานะครับ คงจะผ่านๆหูกันมาบ้างนะครับ เนี่ยนะครับที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่บ้านเลขที่ 5 นะครับ เป็นบ้านที่เมื่อสมัยก่อนเนี่ยโมซาร์ทเคยมาอยู่จริงๆนะครับ ซึ่งไม่ไกลจากโบสถ์เซนต์สเตฟานที่เราเพิ่งมาเมื่อกี้นะครับ ประมาณ 50 เมตรนะครับ เดินประมาณ 2 นาทีก็ถึงแล้ว ปัจจุบันเนี่ยตรงนี้ก็คือเป็น museum นะครับ ประมาณอยู่ประมาณ 3 4 5 ชั้นเนี่ยครับเขาก็จะจัดแสดงพวกอุปกรณ์ พวกชุด โต๊ะทำงานของโมซาร์ทที่ใช้จริงๆในสมัยก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อะไรเป็น องค์ประกอบของห้องที่ทำให้คนคนนี้เป็นหนึ่งในศิลปินที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมานะครับ โมซาร์ทเนี่ยเคยมาอยู่ที่นี่ที่ vienna เนี่ยครับช่วงปีคศ 1781 ถึง 1791 นะครับเป็นเวลา 10 ปีนะระหว่าง 10 ปีที่มาอยู่ที่เนี่ยครับเป็นช่วงที่เขาสามารถผลิตผลงานออกมาได้เยอะที่สุดตั้งแต่เขาเกิดมาเลยนะครับ แล้วก็ได้ทำงานอยู่ในช่วงที่ austria เนี่ยอยู่ภายใต้การปกครองของพระนางมาเรียเทเรซานะครับ บรรยากาศ ถ้าเดินตรงไปตรงนั้นก็จะเป็นหลังโบสถ์เซนต์สเตฟานนะครับที่เราเดินมา ค่าเข้าของ museum นี้นะครับก็ ราคาปกติก็อยู่คนละ 12 ยูโรนะครับ ที่ austria นะครับเขาก็จะมีมินิมาร์ทใหญ่ๆอยู่เจ้าหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าบิลล่านะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะครับว่าถ้าใครอยากซื้อของฝากเนี่ยก็จะพาไปเข้าไปดูนะครับว่าสามารถซื้ออะไรได้บ้างแล้วก็มีอะไรที่แนะนำนะครับจากซูเปอร์มาร์เก็ตนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ มาถึงโซนขนมนะครับที่ถ้าใครมา austria แล้วอยากซื้อของกลับไปฝากนะ จะมีเวเฟอร์อยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับชื่อว่าแมนเนอร์ ก็เป็นยี่ห้อพื้นเมืองของที่นี่เลยนะครับเขาก็จะมี product หลายแบบมาก นี่เป็นเวเฟอร์นะครับส่วนใหญ่ จะเคลือบหรือไม่เคลือบช็อกโกแลตก็แล้วแต่รุ่น แต่ว่ารุ่นที่แนะนำให้ซื้อฝากนะครับที่ปกติก็ซื้อฝากเพื่อนๆกับคนรู้จักนะครับก็จะเป็นรุ่นนี้ เป็นแบบ original นะครับรสดั้งเดิม1แพ็คก็จะมี4ชิ้นนะครับ ก็เป็นไส้เฮเซลนัทนะครับ อร่อย แล้วก็อันนี้รู้สึกจะออกใหม่นะเป็นแบบไส้ช็อกโกแลตนะครับรุ่นบราวนี่ ครับ ราคาก็ดีนะครับ แพ็คละ 2.99 3 ยูโรนะ แบบอย่างอื่นก็มีนะครับ เป็นแบบเคลือบช็อกโกแลต อันนี้โคกับโมซาร์ท นี่เป็นห่อใหญ่ คุกกี้ก็มีนะ แล้วก็อันนี้นะครับถ้าใครติดตามคลิปที่ไปสวิสนะแนะนำของฝาก ก็จะเจออันนี้เหมือนกันนะครับ Giotto มันจะเป็น คล้ายๆ Ferrero Rocher ครับแต่ว่าข้างในจะเป็นไส้ครีมเฮเซลนัท ใครพลาดที่สวิสก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ ราคาก็พอๆกันนะที่นี่แพ็คละ 3.19 ยูโรครับ ข้างในก็จะมี4แถวนะ อีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับก็คือช็อกโกแลตโมซาร์ทนะช็อกโกแลตโมซาร์ทนี่ก็เขาก็จะมีหลายยี่ห้อมากเลยนะครับในซูเปอร์ แต่ว่ายี่ห้อที่แนะนำนะเพราะว่า เคยทานมาเองนะครับตั้งแต่เด็ก ก็ยี่ห้อนี้มิราเบล ก็จะมีหลายแบบนะครับมีแบบเม็ดกลมที่เป็น original นะ แล้วก็แบบที่เป็น แผ่นแบนๆเนี่ยครับกลมๆเหมือนกัน แนะนำอันนี้ ไม่แพงนะครับ1กล่องมี12ลูก 8.49 ยูโรนะครับ มีหลายแบบเลยแบบผสมก็มีนะ ตรงนี้ที่แนะนำก็จะเป็น pumpkin seed oil หรือว่าน้ำมันที่กลั่นมาจากเมล็ดของฟักทองนะครับ มันก็คล้ายๆกับ olive oil ครับน้ำมันมะกอกแต่ว่าอันนี้จะสกัดจากเมล็ดฟักทองครับเอาไปราดโรยหน้าสลัดก็ได้ครับหรือว่าราดพวก scramble egg ไข่คนนี้ก็ได้ครับออมเล็ตก็ได้ครับ อร่อยรสชาติเข้มข้นสีมันจะเป็นสีเขียวเข้มๆครับเข้มกว่าน้ำมันมะกอกเยอะเลยแล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆครับ แนะนำมีหลายยี่ห้อให้เลือกราคาไม่แพงถูกนะครับราคา มาถึงโซนเครื่องดื่มบ้างนะครับเครื่องดื่มน้ำองุ่น หรือว่า wine นั่นเอง ที่ austria นี่ก็ขึ้นชื่อนะครับเรื่อง wine มีคุณภาพ wine ของเขาส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีแผนที่ให้ดูตรงนี้นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจากโซนแถบนี้ครับแถบตะวันออกของประเทศนะครับ แถบนี้เรียกว่า Lower Austria นะครับซึ่งเป็นแคว้นที่นิยมนะครับในการทำไร่ wine เพื่อผลิต wine นะครับที่ร้านนี้ก็จะเห็นเยอะเลยนะ wine ที่มาจากวาเคานะครับนี่วาเคา นี่ก็วาเคา อันนี้ wine ขาวนะครับ ราคาดีมาก ขวดหนึ่งไม่ถึง10ยูโรก็มีนะครับ10ต้นๆ10กลางๆก็มีนะ อันนี้ก็เป็น sparkling wine ทั่วไปนะครับ อันนี้ wine แดงนะ Pinot Blanc ก็มีนะครับ นี่ หลายคนรู้จักเมนูอาหารที่ชื่อว่าชนิเซลนะครับก็คือการที่เอาชิ้นส่วนเนื้อสัตว์มาชิ้นหนึ่งนะครับแล้วก็ชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะครับ ก็แต่วันนี้เราอยู่ใน vienna นะเรามาอยู่ในเมืองต้นกำเนิดของเมนูนี้นะครับ นะเราจะพาไป ทานมื้อเย็นนะครับกับร้านที่เป็นร้านเก่าแก่นะครับอาจจะเป็นร้านแรกๆนะที่ทำชนิเซลนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันนะว่าร้านนี้เป็นร้านยังไงนะครับแล้วก็ชื่ออะไร แล้วก็ความพิเศษของชนิเซลร้านนี้เนี่ย พิเศษกว่าร้านอื่นยังไงนะครับ ร้านที่เราจะมากินชนิเซลที่ vienna วันนี้นะครับ ชื่อว่าฟิกมูลเลอร์นะครับ สังเกตได้ว่าเป็นตราเขียวๆเงี้ยครับ หาไม่ยาก ครับเข้ามาแล้วนะ ร้านต้นตำรับชนิเซลแห่ง vienna นะครับ ร้านฟิกมูลเลอร์นะครับ นี่มาดูเมนูเขานะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่เขาก็จะบอกเลยนะว่า เมนู recommend ของเขานะครับ เป็น original pork schnitzel นะครับ ต้นตำรับมาตั้งแต่ปี 1905 นะครับ เป็น100 ปีแล้วนะ แล้วก็ถ้าจะให้ original จริงๆนะครับ ก็ทานคู่กับสลัดมันฝรั่งนะครับ แต่บางที่เขาก็จะเสิร์ฟคู่กับเฟรนช์ฟรายนะครับ ชนิเซลเขาก็จะมี 2 แบบนะครับ จะเป็นแบบหมูนะครับ แบบเป็น original แล้วก็ เป็น เนื้อลูกวัวนะครับ เป็น veal นะครับ ราคาก็แพงขึ้นมาประมาณ 5 ยูโรนะครับ แล้วก็อีกอย่างวันรอบนี้เราสั่งเป็น veal schnitzel นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสั่งก็จะเป็น เนี่ยนะครับ Creamy Veal Goulash นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆสตูเนื้อนะครับ มีเมนูเยอะเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ชนิเซลนะ แล้วก็ด้านหลังเมนูนะครับ ที่ก็จะเป็นประวัตินะ ของเจ้าของผู้ให้กำเนิด ร้านฟิกมูลเลอร์นะครับ ก็คือประวัติคร่าวๆนี้เขาก็คือเป็น เมื่อก่อนเนี่ยจะขายดีในวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่า จะขายคนที่เข้าโบสถ์เสร็จแล้วก็มากินต่อเลยนะครับ ครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเสื้อไม่เหมือนเดิม <laughs> เมื่อวานไปตอนมื้อเย็นนะครับแล้วร้านมันเต็มเขา take reservation อย่างเดียวนะ เราก็เลยกลับมาวันถัดมานะครับ ทานเป็นมื้อเที่ยงแทนนะครับ ก็คือถ้าใคร อยากจะมาทานร้านนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้จองเอาไว้นะแนะนำให้มาตอนเที่ยงนะครับ คิวมันจะน้อยกว่านะครับ ก็อาหารมาแล้วนะครับ ที่เราสั่งมาเป็น veal schnitzel นะครับ หรือว่าชนิเซล เนื้อลูกวัวนะครับ แล้วก็เป็น สลัดมันฝรั่งนะครับ แล้วเขาก็ราด pumpkin seed oil ข้างบนนะครับ แล้วก็เป็น veal goulash นะครับ หรือว่าเป็น สตูเนื้อลูกวัวนะครับเขาก็ทานคู่กับมันฝรั่งด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูด้านในนะครับว่า veal schnitzel หน้าตาเป็นยังไงนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าชนิเซลเนี่ย original เขานะครับจะต้องใช้เนื้อลูกวัวมาทำนะครับ ไม่ได้ใช้เนื้อหมูนะครับ veal schnitzel นี่เขาก็จะนุ่มกว่าเนื้อหมูนะครับ เพราะว่าเป็นเนื้อลูกวัวนะ เนื้อมันจะเป็นเนื้อที่มันเด็กกว่านะครับ แล้วก็เป็นแป้งบางๆนะ แล้วก็ เนื้อเหมือนน่าจะเอามาทุบๆๆให้มันเป็นบางๆแผ่นใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็ บีบมะนาว ไปข้างบนนะครับ ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ ก็ เราลองชิมให้ดูนะครับว่า รสชาติ เนื้อลูกวัวชุบเกล็ดขนมปังทอดจะเป็นยังไงนะครับ ก็รสชาติทานง่ายนะครับทานไม่ยาก ก็เป็นเนื้อเอาไป ชุบไข่ชุบเกล็ดขนมปังแล้วก็ทอดครับ ก็ อร่อยดีครับแป้งบาง อาจจะ รสชาติไม่ได้ หวือหวามากนะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่เวลามาเที่ยว vienna แล้วก็ต้องมาทานนะครับเพราะว่าเขา original มาจาก กรุง vienna นะครับ แล้วก็ทานคู่กับสลัดมันฝรั่งนะครับที่ราดมาด้วย pumpkin seed oil นะครับ เพื่อเอาไว้ตัดเลี่ยนนะ ก็จะมีรสเปรี้ยวปลายๆนะครับเอาไว้ตัดเลี่ยนได้ดี นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทาน บิลกุลาชบ้างนะครับ เนื้อค่อนข้างเปื่อยนะ ก็เป็นกลิ่น เนื้อเปื่อยนะครับเนื้อค่อนข้างยุ่ยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นพวก ผักพวกแครอทเครื่องเทศนะครับ อันนี้ก็เป็นมันฝรั่งนะครับน่าจะเอาไปต้มนะแล้วก็มาคลุก สักอย่างครับ ก็ทานคู่กัน เข้ากันครับ จริงๆร้านฟิกมูลเลอร์นี่เขาก็มี2สาขานะครับสาขาแรกเขาจะอยู่ในซอยตรงนู้นนะครับ ซึ่งสาขาแรกเนี่ยเขาจะรับคนได้ประมาณแค่70โต๊ะนะครับ แล้วเนื่องจากขายดีมากนะเขาก็เลยนี่ มาเปิดสาขาที่2นะครับ ตอนนี้เป็นบ่าย 2นะครับวันเสาร์ ดูคิวนะครับเยอะมากสาขานี้ได้ประมาณ100กว่าโต๊ะนะครับแล้วจะมีประมาณ3ชั้นนะ ถ้าใครอยากมาทานแนะนำให้จองมาก่อนนะครับถ้าเป็นวันธรรมดาเนี่ย ถ้าจะ walk in ได้นะครับคิวไม่เยอะแต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยแนะนำให้โทรมาจองก่อนนะครับไม่งั้นต้องรอคิวนาน อันนี้สาขาแรกนะครับ ปกติเนี่ยถ้าสาขาเนี้ยคนเต็มเขาก็จะให้ไปสาขา2นะครับ อันนี้คิวแน่นทั้งคู่เลยนะทั้งสองสาขา